กรุงไทยยกเลิกระบบยินยอมเปิดเผยข้อมูลบนแอปเป๋าตังให้ทุกคนโดยอัตโนมัติแล้ว สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง เรื่องนี้เราเปิดประเด็นเกี่ยวกับแอปดังเป๋าตังที่ทำเอาคนไทยปวดหัวในความยุ่งยากมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับเวอร์ชันใหม่ ล่าสุดกรุงไทยประกาศยกเลิกการยินยอมในแอปเป๋าตังแล้ว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ธนาคารกรุงไทยแจ้งยกเลิกระบบยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวบนแอปพลิเคชันเป๋าตังให้ผู้ใช้งานทุกคนโดยอัตโนมัติ เพื่อป้องกันความสับสน ลดความกังวล ทั้งนี้เพื่อความสบายใจของผู้ใช้งานและความโปร่งใส ดังนั้นธนาคารจึงได้ยกเลิกระบบการให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลทั้ง 3 ส่วนออกจากแอปเป๋าตังสำหรับผู้ใช้งานที่ได้กดให้ความยินยอมไปแล้ว ระบบจะทำการยกเลิกให้โดยอัตโนมัติ ตั้งแต่คืนวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้ว โดยเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาธนาคารกรุงไทยแจ้งว่าจากกรณีที่ธนาคารได้อัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุด โดยกำหนดให้ผู้ใช้งานเลือกให้ความยินยอมเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อใช้ในการแจ้งข้อมูลข่าวสาร ผลิตภัณฑ์และบริการของธนาคาร กลุ่มธุรกิจการเงินและพันธมิตรนำข้อมูลไปใช้ในการวิเคราะห์พัฒนาผลิตภัณฑ์ และบริการที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานแอปเป๋าตังและเพื่อใช้ในการตรวจสอบยืนยันตัวตนในการเข้าร่วมโครงการภาครัฐนั้น พบว่าผู้ใช้งานแอปเป๋าตังมีความกังวล เกี่ยวกับระบบและรูปแบบการให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลไปนั้น ล่าสุดทางฝั่งรัฐบาลยืนยันข้อมูลแอปเป๋าตังคนละครึ่งเราชนะ รัฐจะดูแลความลับเอกชนเอาไปใช้ไม่ได้ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า ข้อมูลที่ประชาชนลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อเข้าร่วมโครงการของรัฐ อาทิคนละครึ่งเราชนะ รวมถึงม.33 เรารักกันเป็นต้น โดยข้อมูลที่ลงทะเบียนไว้นั้นถือเป็นข้อมูลของรัฐ ซึ่งประชาชนได้ยินยอมการให้ข้อมูลกับภาครัฐ หากหน่วยงานรัฐอื่นจะนำข้อมูลไปใช้ ต้องได้รับการยินยอมจากกระทรวงการคลัง และกระทรวงแรงงาน แต่หน่วยงานเอกชนไม่สามารถนำข้อมูลไปใช้ได้ ส่วนประเด็นที่กรุงไทยอัปเดตเวอร์ชันการใช้งานแอปเป๋าตัง โดยผู้ใช้จะต้องให้กรอกข้อความยินยอมเปิดเผยข้อมูลก่อน จึงจะสามารถอัปเดตได้นั้น ได้สอบถามไปยังกรุงไทยแล้ว ซึ่งกรุงไทยได้แจ้งยกเลิกระบบการยินยอมเปิดเผยข้อมูลบนแอปเป๋าตังแล้ว เพื่อความสบายใจของผู้ใช้งาน และความโปร่งใส โดยกรุงไทยจะเร่งพัฒนาปรับปรุงระบบและรูปแบบการให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการภาครัฐ เพื่อตรวจสอบยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ตามเกณฑ์โครงการภาครัฐจริงหรือไม่ เพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์และการทุจริต นางสาวกุลยากล่าวต่อถึงการสละสิทธิ์การถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหรือยิ่งใช้ยิ่งได้ในวันที่ 1-7 มิถุนายน มีผู้ยื่นขอคืนบัตรเพื่อสละสิทธิ์ 1,195 คนจากผู้ถือบัตร 13.65 ล้านคน โดยผู้ที่สละสิทธิ์หากประสงค์จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง สามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ 16 ล้านคน ส่วนอีก 15 ล้านคนมาจากเฟส 1 และเฟส 2 ซึ่งจะต้องยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนนี้เช่นกัน หากไม่ยืนยันเข้าร่วมใช้สิทธิ์ถือว่าสละสิทธิ์โดยปริยาย ส่วนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ จะเปิดลงทะเบียนวันที่ 21 มิถุนายน 2564 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนจนครบ 4 ล้านคน ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากไทยรัฐออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นประเด็นล่าสุดออกมาจากฝั่งธนาคารกรุงไทยและกระทรวงการคลังนะครับ ที่ได้ยกเลิกการให้ประชาชนกดยินยอมให้แอปเป๋าตังเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งนำความกังวลมาให้กับประชาชนมาก ว่าข้อมูลเราจะถูกส่งไปให้กับหน่วยงานต่างๆ โดยที่ไม่ได้รับการอนุญาตหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ควรทำอะไรยุ่งยากมากไปกว่านี้นะครับ เพราะในระบบก็มีฐานข้อมูลเราอยู่แล้ว และก็มีประวัติหมายเลขบัตรประชาชนของเราอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะทำให้เกิดความยุ่งยากซับซ้อนซ่อนเงื่อนขึ้นมาทำไม ก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ในที่สุดนางก็ยอมถอยแล้ว หลังจากที่โดนถล่มหนักในโซเชียล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ